หอมแขกเข้ากันเยอะอยู่ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่ใหญ่ Jeab ในช่องเกาะติดชีวิตเกาหลีแล้วนะคะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ร้อยเลือดมาฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ได้ลาบขมร้อยเลือดค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง มาฝากพี่น้องค่ะ ลาบเลือดค่ะพี่น้อง ลาบใส่เลือดค่ะ อวดตัวค่ะพี่น้อง ขมๆค่ะพี่น้อง ผักหลายๆค่ะพี่น้อง โหระพา บักแตง หอมใหญ่ บ่แม่นหยังเกาะ หอมแขกค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกหวาน แล้วก็มะเขือตอแหลค่ะพี่น้อง เขือตอแหล แล้วก็สลัด แล้วก็หอมเทพาค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆกันเลยค่ะ มื้อนี้มาแก้โตค่ะพี่น้อง มาบักอย่างเว็นเลยมื้อนี้ ฟ้าวเฮ็ดเวียกฟ้าวมาค่ะพี่น้อง กับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ ข้าวเหนียวนี่ค่ะ มากับบรรยากาศค่ะพี่น้อง กับบรรยากาศมาฝากพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ พี่น้อง ลืมฝากพี่น้องเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่ Jeab นำเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาแซ่บๆกันค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่ Jeab จะได้มีกำลังใจมาเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ มันมื้อแลงค่ะพี่น้อง มาแก้โต ก็ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินเนื้อดิบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คันกินมูมมามอิหยังก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เขามากินในฟาร์ม <laughs> เขามากินในฟาร์มมันจั่งได้บรรยากาศค่ะพี่น้อง อยู่หน้าบ้านมันบ่ได้บรรยากาศปานใดค่ะ แดดมันส่องหน้าบ้านนะคะพี่น้อง คลิปที่กินเนื้อจุนะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ มันค่ำมันมืดก่อนค่ะพี่น้อง ค่ำเร็วๆ กินยังบ่ได้เบิดอยู่ ค่ำแล้วพี่น้อง กินยังบ่ได้พอ 10 นาทีอยู่ มืดเข้ามืดเข้า ก็เลยปิดคลิปซ้ำค่ะพี่น้อง ซดเอาเลยพี่น้อง หอมแขกเข้ากันเยอะอยู่ แมงวันจับหน้ากล้องพี่น้อง แม่นเขามาเล่นนำนี่แล้วค่ะพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้วเด้อค่ะ อยู่เกาหลีอากาศเริ่มเย็นแล้ว อยู่บ้านเฮาเป็นจั่งใดน้อค่ะ เย็นไปน้อพี่น้อง ข้าวก็ติดมือ เอาข้าวใส่กล่องโฟมมาค่ะพี่น้อง ข้าวติดมือค่ะ เพอเพเพอเพอยู่พี่น้อง คิดอยากหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ แมงวันก็มาจอบแต่หน้ากล้องให้เนาะพี่น้อง มื้อนี้อากาศคือทรงสิฝนตกนะพี่น้อง แขนแบบเลือดๆ พี่น้อง ลูกสาวก็เห่าบ่เนี่ย ลืมไปไหนสู่มาพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง คันกินบ่สุภาพอิหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ กินมุมมามบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไป พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ